อืม
อันนี้แอบตักบอก มีคนมาแอบตัก
มีคนแอบตัก
ว่าจะไม่กินอยู่
อันนี้ข้าวเก่าหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ซามใครซามมันเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ก็จะกินถ้วยนี้จะได้ไม่ต้องล้างเยอะ
อืม
แกงเปิดเหรอ
ไม่เปิดค่ะ
อืม ไม่ผิดหวัง
อืมค่ะ
อืม
กินผักมันหอม
หอมบวบด้วยอืม
อันนี้เขาเรียกแกงอะไร
แกงเห็ดค่ะ
แกงเหล้า
อืมแกงลาว เหล้าคักๆอ่ะ
อันนี้เราจะมาแกงเห็ดกันนะคะ ไม่ใช่แกงเห็ดดิ มันคือเรียกว่าอะไร ก็เรียกแกงเห็ด แกงเอี่ยงล่ะ
แกงเห็ดสามอย่าง
เห็ดสามอย่าง
อืม
เห็ดสามอย่างใส่ผักหลายๆ
แต่เราชอบกินผัก
เราก็จะกินแต่ผักเนาะ เห็ดก็จะมีเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ นี่นี่ เออ ก็เอาเห็ดแค่นี้ก็พอแหละ แล้วก็มีใบหอมแย่ อืม ขะแยงหอมดิ
เน้นผัก
แล้วก็ชะอม อันนี้ยอดบวบจ้า แม่นบ่
ใช่
ยอดบวบ บวบหวานเด้ ยอดของอันนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม อันนี้คือบวบหวานป่ะ แล้วก็ ยอดฟักทอง เบาไปโหลด
จ้าสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
มื้อนี้
มื้อนี้สิเฮ็ดแกงเห็ด แกงเห็ดอะนะเห็ดอะไรเนี่ย แกงอีสานบ้านเฮานะแม่แกงแบบลาวๆอยากกินแบบบ้านเราลาวๆบ้านเฮา ไปตลาดแล้วพอยอดมะอึยอดมะกวบแม่พี่น้อง
อืม
ก็เลยนึกได้ว่าโอ้อยากกินเด้คิดฮอดสมัยแต่เด็กน้อย ก็เลยจัดมาอยากกินแต่ผักดอกมีแต่ผักบ้านเฮา ยอดบักอึยอดบักบัวผักขะแยงผักขะแยง แล้วก็ ชะอมแหมผักคะบ้านเฮาค่ะ แกงผักคะน้ำใส่ผักคะหลายๆยอดบักอึบักบวบหลายๆ แกงกินยามมื้อแลง แซ่บๆหน้าหนาวตอนนี้ยังหนาวอยู่เด้กรุงเทพก็ได้
หนาวหรือว่าหมอก พี เอ็ม สองจุดห้า คะคุณ
นะ
หมอกกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือ
อันเดียวกันนะ
แยกกันไม่ออกเลยนะคะ ตอนนี้กรุงเทพ
อืม
ปอดทำงานหนักค่ะ
ว่าทำเพิ่งรู้ คำศัพท์
แซ่บแซ่บน้ำกันนะคะ หอมบวบขูดไอ้นี่มันออกใช่ปะ
ใช่ค่ะ
หอมหอม กลิ่นบวบหอมหอม แค่ทุบ พริกกระเทียมหอมแดง ตะไคร้
ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้
อ๋อ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ น้ำปลาร้าแกงแบบ
แล้วก็รสดี
ใช่รสดีปลาร้าแค่นี้จบ ชูรสหน่อยรสดี
แกงแบบอีสาน
แกงน้ำใสบ่แม่นแกงน้ำข้น
อ๋อถ้าน้ำข้นต้องใส่ยะนาง
ยานางข้าวเบื่อ
แม่นบอก อ๋อ อ๋ออันนี้แกงแบบจ้วงเลี้ยงนะคะ
จ้ะ สมัยนี้คันแกงเขาเจ้าก็สิแกงใส่หมูใส่ เพิ่ม option แต่เราบ่ต้องใส่ดอก
ปกติเขาก็เพิ่ม option ด้วยเหรอ
เพิ่ม ให้มันมีรสชาติประมาณนี้
อื ม ไม่งั้นจะรู้สึกว่า
ผัก
ไม่อิ่ม
ใช่
ไม่อยู่ท้อง
โอ้
อืม
อันนี้ยอดบวบนะ ยอดบวบหอมเมื่อกี้
อืม เอาแต่อ่อนๆบอก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแกะแล้วก็เด็ดทิ้ง ยังวะยังวะ
โอ้ผักตึม
กินเข้าไป
กินเข้าไป
ให้พุงแตกไปเลย อันนี้เห็ดหอม
ว่าวดัง
อันนี้เห็ดหอม เห็ดหอม อันนี้ออรินจิ นี่เราก็จะไปแช่ หั่นเครื่องบ่
ๆครึ่ง
เดี๋ยว
สียาวไป
เดี๋ยวสิเส้นปาด
แม่น
อันนี้ออรินจิ เขาเรียกว่าเห็ดแกงเห็ดสามอย่างเนาะ
อืม
เนี่ย
อันนี้เป็นเห็ดสี่อย่างแล้วแก้ว
แม่นบ่
มีเห็ดหอมมีออรินจิแล้วก็มี ญี่ปุ่นนะไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วก็มี
แต่อันนี้ อันนี้อีหยัง
อหย่างไม่รู้ เหมือนเห็ดเข็มเนาะ
บ่แม่นเห็ดเข็มเด้
แต่ไม่ใช่เห็ดเข็มทองเห็ดอะไรก็ไม่รู้
ตระกูลเดียวกันเนี่ยมะ
มันขาวกับน้ำตาลมันคนละยี่ห้อกัน
เหรอ พริกแกงยายก็ได้นะ
หืม
พริกแกงแม่ก็ได้นะ
คนละแนวปะ
ไม่ ได้เหรอ ใช่เอานั่นแหละมาไม่ต้องตำละนาทีนี้
ขี้เกียจแล้ว คันหัวคันหูเต็มไปหมดละค่ะ
นาทีนี้
นาทีนี้ ใช้พริกแกงคุณนายทองพูนค่ะ
ใช่ เนาะ
อืม อืมแต่เดี๋ยวจะเผ็ดเกิน เพราะคราวที่แล้วอ่ะรู้สึกว่ามันเผ็ดมาก เราจะกินแบบคล่องคอซดเอาซดเอาอย่างนี้
อ๋อ
เพราะเราจะกินผักไง
แล้วก็ใส่ปลาร้า
อืม
คีเอ็กคีเอ็ก ใส่เห็ดลงไปเพราะมันเปื่อยยากโอ้ยน้ำน่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย จมเรียงมา ไม่เป็นไร ง่ายบ่
ง่ายอีหลีเด้
ง่ายค่ะ ที่แรกวาดไว้ว่าที่ตามว่าเด้
บ่ตำละ
ผลสุดท้ายมาจบที่ <laughs> พริกแกงคุณนาย
จบที่พริกแกงคุณนายทองพูน ตำบ่ไหว
ยุ่งหลาย
ยุ่ง ยุ่งกับกัด
จ้ะ
ใส่บวบหอมลงไปน้ำ
มันสุกจ้ะ
มันสุกสะ มันสุกช้า คือมื้อนี้กินแต่ผักล้วนๆ ที่หอมเนาะ
หอมอร่อย ทุกอย่างที่ซื้อมา
เป็นตาแซ่บแน่นอน
อืม
ทุกอย่างที่ซื้อมาคือปลอดสารพิษนะคะ
ใช่
เขาบอกว่างั้น
บอกจริง
นี่ ปลาแดกของเจ้านำมาแต่ใส import มาจากใส
เดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ยเต็มมาเต็ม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 
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
อ่ะปลาแดกเจ้า import มาแต่ใส
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอ๋อ มือนั่นบอกที่ไปมานะ
แม่น แม่นอืมอืม
โอ้ ว้าว
แท้ๆเลยนะอ่ะ
มีหนอนไหม
เบอร์
โอ้มีหนอนแล้วมีอะไรลอยๆอ่ะ
อืม เข้าเข้าเข้า
ข้าวคั่วเหรอ
เออข้าวคั่วแล้วก็ เขาเรียกลำอ่ะ
อ๋อลำ
ใส่
โอ้สงสารหมูเนาะ
ใส่สองกระปุกใส่สองกระบวยนะ
อืม
ดูก่อนดูก่อนส่องดูสิ
อื
สวยงามตามท้องเรื่องเลย
ม หอมดิ หอมคักคัก แค่เอาไปฉีกกินเป็นชิ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถูกค่ะตำส้มตำแล้วก็ใส่เป็นชิ้นๆโอ้แซ่บ
ใช่ไหม อืม เนี่ย
ใส่ชูรสไปหน่อยนึงเด้อ
อืม
เพิ่มอรรถรส
อืม หอม
ได้ยัง
หอมแล้ว
รอแป๊บให้หัวสุกให้ไอ้นี่เราสุกหน่อยนึง อืม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดกำลังดี
เออ เพราะว่าพี่จำได้ว่าคราวที่แล้วเราใส่แกงอะไรอะ
เยอะเผ็ดใช่ไหม
เยอะไปเผ็ดอืม หอมกลิ่นผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา
ตืดตืด
แอบแอบเขียดจะนะ
อ๊อกอ๊อก
อะไรต่อไม่รู้จำไม่ได้
เออพอแล้วนะ
แซ่บ
ใช่พอแล้วนะใส่ผักแล้วนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ว่า น้ำมันจะเลี้ยงอยู่นะ
อืม
อ่ะ จะชิมไหม
ยังไม่ชิมค่ะ
อยากให้ชิมรสชาติที่ยังไม่ได้ใส่ผักอ่ะ จะได้รู้ บอก มันเยอะไปเหรอ
อืมเดี๋ยวหก อืม
เห็นไหม บอกแล้ว ใส่พริกใส่ได้ก็แซ่บใส่ผักเลยนะ
ใส่ผักไปเลย
โอ้ยหอม เนี่ย
อืม
ขะแยง ยอมบวบยอมอือ อืมพระเจ้าจะเอากล้วยทอดมาน้อย
เหมือนผักแกงแคเนาะ
ๆเออ ก็แกงแคอีสานนะนะ เนาะ
อืม
มีทุกอย่างเลย
แกงแคใส่เห็ด
โอ้ยหอมคักเนาะ ได้กินยัง
กินแต่ซดแต่น้ำเนาะ
เออได้กินยัง
อืม
โอ้ย
ซดกันคนละถ้วย ข้าวจักหน่อยนึง
อืมมาต้องกินเขาเลย
พอ บ่ต้องกินข้าว
นี่ สักแป๊บนึงเราก็ใส่มีดโปะลงไปเนาะ
อืม
ใส่แล้วนะ เรารอให้มันนิ่มก่อน
มัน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 นิ่มก่อนไหม
โอเค ให้มันนิ่มก่อนก็รออีกสักประมาณ สักสองนาทีโอเค
อืม พร้อมย่างพร้อมย่าง
พร้อมแล้ว ลงได้เลย
พร้อมย่างพร้อมย่าง
ลงได้เลย
อ่ามันจะหอมละคราวนี้ ผักหอมแย้ กับชะอม อ่า
สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามากินข้าวแลงนำกันนะคะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินแกงเห็ดเนาะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดแบบบ้านนอกนะคะพี่น้องมีแต่เห็ดอีหลีเห็ดผักหลายๆแบบมามากินจังซี่นะเนี่ย
อืม
มาเด้อจ้ะมากินนำกัน
มื้อเย็น อันนี้มื้อเย็นนะคะอันนี้มื้อเย็น
มื้อเย็นมื้อเย็นจ้ะ
มื้อเย็นนะคะ
มามาพี่น้องมากินนำกันลงมือแซ่บๆบ่กินข้าวมันสิกินแต่ผัก
ว่าจะไม่กินข้าวแต่ขอนิดนึง
กินแต่ผักอีดีเนี่ยค่ะพี่น้องแซ่บๆข้าวหอมเขาเขามาจาก
อืมข้าวก็หอม ข้าวข้าวมาจาก
จังหวัดไหนอะ
ข้าวเจ๊หอม
มาจากร้อยเอ็ด
ใช่ค่ะ อ่าข้าว
อืม
ในถุงนั้นใช่ไหมที่หิ้วไปใช่ไหม
ร้อยเอ็ด ค่ะ
ข้าวร้อยเอ็ดปลาร้า
ข้าวร้อยเอ็ด
อืม
ปลาร้าไหนนะ
ปลาร้าศรีสะเกษ
ปลาร้าศรีสะเกษ
อืม
เพราะว่าข้าวโคราชส่งตรงไปนู่นแล้ว
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ทลาลม
อืม หอม
อร่อยอ่ะเจ๊กินยัง
ส่วนข้าวสีเกตก็ก็อยู่ในถุงใช่ไหมยังไม่ได้หุง
ใช่ค่ะ
จริงๆข้าวร้อยเอ็ดอ่ะมีข้าวไอ้นี้กับข้าวกล้องแต่ข้าวกล้องพี่ให้ตำรวจไปแล้วไง
อือหือ
ไม่มีกินพี่ก็เลยให้
หอมเจ๊
หอมใช่ไหม
เจ๊กิน
ข้าวหอม
เพราะพ่อพ่อไอ้นี่ไอ้นี่ก็คือพ่อของเพื่อนพี่ที่ว่าทำโรงแรมพ่อกับแม่เขาอะ
อืม อืมอืม
ไปซื้อที่ไว้ที่ร้อยเอ็ดแล้วก็ไปทำเอง
อืม
หอมกลิ่นผักกระแยง
เพราะ พอบอกหอมพี่ก็เลยต้องตัก
มันหอมบวบหอม
พี่ก็เลยต้องตักข้าวมาชิม
บวบก็หอม
หอมชะอม
เลย
หอมทุกอย่างเลย
หอมชะหอมแย้อือหือ
อร่อยนะข้าวร้อยเอ็ดใช้ได้นะ
อืม
หอมอืมข้าวก็หอม
ไปเห็นยอดฟักทองมีอยู่สามสามกระจุกเหมาเลยเขามองหน้าเลยอะไปเลยแบบกระโดดคุบเอาเลยอ่ะพี่
ที่ตลาดนัดเหรอ
ใช่พี่พี่ชอบกินเหรอบอกไม่เจ้านายเจ้านายแล้วนายพี่ชอบกิน
อืม
พี่ก็เลยแบบว่าเห็นน่ะพี่จะซื้อทันทีเลยจะเอาไปผัดต้มจืดอุ้ยผมไม่เคยต้มจืดเลยนะ
อืม
อร่อยเหรออร่อยมันจะกรอบนะก็เลยว่าอย่างนี้ใส่ใส่หมูสับนะเต้าหู้ไม่ต้องใส่ก็ได้ก็เลยว่าอย่างนี้
อืม อืมอืม
ตำสามเกลอเข้าไปแล้วก็เอาหมูสับไปนวดนวดนวดแล้วก็ต้มน้ำเดือดใส่รสดีไปหน่อยนึงนะให้มันออกรสหน่อยนึงแล้ว
ตำอะไรสามเกลือ
กระเทียมพริกไทย
เราบอกคือ
รากผักชี
อ๋อเขาเรียกสามเกลืออ๋ออ๋อตำสามเกลือลงเลย
ค่ะ อืม
ตับแตง
อืมแล้วก็น้ำเดือดแล้วก็ปั้นปั้นหมูลงไปนะออกรสนะแล้วก็เอาผักลงไปนะมันจะกรอบบอกลองดูภูมิใจนะเนี่ยพี่ไก่รู้ไหมหนูภูมิใจนะเนี่ยหนูทำอะไรแล้วกินแบบหนูตั้งใจทำให้กินแล้วกินแบบอร่อยจริงอย่างเงี้ย
อ๋อจบอิ่มแล้ว